ครับป้าน้อยครับสวัสดีครับป้าน้อยนี่สายพันธุ์อะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะถาม ฮะ
สายพันธุ์อะไรเนี่ย อืมแพะสวยนะแพะป้าน้อยนี่เนาะ แพะสวยมาก
กลัวมันจะออกถนนเนี่ย
แพะสวยจังป้าน้อยเอ้ย เนี่ยครับฟาร์มแพะป้าน้อย
ไปนอกเลย
เขตพื้นที่ทางอำเภอเอราวัณ บ้านเอราวัณตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณ
จังหวัดเลย
จังหวัดเลยนะครับ วันนี้มาคุยกับป้าน้อยอีกรอบหนึ่ง
อืม
แพะป้าน้อยเนี่ยทั้งหมดตอนนี้มีอยู่
เจ็ดสิบตัว
เจ็ดสิบตัวเนาะ
เจ็ดสิบกว่าตัวนี่แหละ
แล้วเป็นไงป้าน้อยเลี้ยงแพะนี่มันมันดีจริงไหมมันดีกว่าป้าน้อยเปรียบเทียบใส่อะไรนะ
ดีจริง เปรียบเทียบใส่หมู
ใส่หมู แล้วเป็นไงบ้างอ่ะหมูมันหมูมันเขาเขาร่ำรวยกันเยอะไม่ใช่เหรอป้าน้อย
โอ้ยพอเราเลี้ยงไปหัวอาหารมันก็ขึ้นอย่างน้องสาวเลี้ยงไก่เลี้ยงไม่กี่เดือนหัวอาหารมันจะเพิ่มขึ้น
มันเป็นยัง อ๋อ อ๋อ
กระสอบละห้าบาทสิบบาท ขึ้นมาขึ้นมา
เดินไปเรื่อยก็ได้ก็ได้
เออ
อ๋อแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่ามันมีความมันมีต้นทุนสูงว่างั้นเถอะ
อันนี้เรา อันนี้เราไม่ได้ซื้ออะไร
อ๋อ
เราปล่อยกินหญ้า ปล่อยกินหญ้าเฉย
แสดงว่าเลี้ยงเลี้ยงแพะนี่มันต้นทุนไม่สูงมาก
ได้เลย
อืม
ขอให้มีที่ปลูกหญ้า
ขอให้มีที่ปลูกหญ้าป้าน้อยบอก มาชมบรรยากาศฟาร์ม แพะป้าน้อยนะครับทางบ้านเอราวัณบ้านเอราวัณนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่ตำบลผาอินแปลงครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ให้ ทุกท่านได้ไป เก็บภาพบรรยากาศดีๆ ฟาร์มแพะป้าน้อย สุดยอดมากเลยครับ แพะบอลูกผสมนะครับ สายพันธุ์รวมเลยสามสายพันธุ์นะครับสามสายเลือดเลย ทั้งบอแองโกลบอชาแนน โอ้โหนี่ครับแพะเด็ก น่ารักมากครับแพะนี่ นี่ครับบรรยากาศฟาร์มแพะป้าน้อย กว่า บวกแปดสิบแล้วมั้ง ถ้าจะนับรวมจากฟาร์มจากคอกของป้าน้อยที่อยู่ด้านหลังนะครับอีกฟาร์มหนึ่ง ที่ป้าน้อยเลี้ยงไว้นะครับ พื้นที่ทางอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะครับ มีตลาดสำหรับแพะเนื้อแพะขุนนะครับแล้วก็มี พ่อค้ามาแวะเวียนเป็นประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทุกอำเภอเลยนะครับของจังหวัดเลยไม่ว่าจะเป็น ทางอำเภอเอราวัณอำเภอวังสะพุง อำเภอ ผาขาวนะครับพี่น้องทางภูกระดึงเหมือนกัน แล้วก็ทางภูหลวงนะครับเลี้ยงแพะกันเยอะตอนนี้ก็ถือว่าเกษตรกรก็ยัง มีแพะกันเป็นจำนวนมากนะครับที่ เลี้ยงแล้ว ต่อยอดขยายพันธุ์ได้เร็ว สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ แพะมันกินอะไรบ้างอะครับป้าน้อย
กินได้ทุกอย่าง
กินได้ทุกอย่างเหรอ
กินไอ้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 ลูกไอ้นี้ก็กินเนี่ยลูกยางเนี่ย
ลูกยางนี่มัน
เก็บกินก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยเนี่ย
มี เอฟ ซี ถามว่ามันกินได้ไหมลูกยางเนี่ย
เนี่ยเนี่ยมันเก็บกินลูกยางไอ้ตัวนี่
ลูกสดหรือว่าลูกแห้ง
ลูกแห้งลูกแห้ง
อ๋อลูกแห้งเนาะ
ลูกแห้งที่มันแตกออกมาเนี่ย
มันกินแล้วมีปัญหาอะไรไหม
ไม่เห็นมีปัญหาอะไร
ไม่เห็นมีปัญหาเนาะ
เออมันก็มากินกันก๊อบแก๊บแก๊บทุกวันแหละอยู่เนี่ย
มี เอฟ ซี ถามว่ามันกินลูกยางได้ไหมกินใบยางได้ไหม
กินได้กินใบยางก็ได้
ใบยางก็ต้องใบใบแห้งเนาะ
มันก็กินกินมันก็ไม่กินเยอะหรอก
ใบสดก็ไม่ไม่กินกันหรอกเนาะ
เออไม่กินเยอะหรอก
ป้าน้อยเดินไปนู่นก็ได้เนาะ
กินกิน
มันมันไม่กินเยอะหรอกเนาะใบสดเนาะใบใบอะไรเนาะ
ไม่หรอกกินไอ้โน่นแน่นิดนึงนั่นแน่นิดนึง
เออ
อย่างละนิดละหน่อย ส่วนมากเนี่ยถ้าหญ้าสดๆหญ้าเปียกๆมันจะไม่กิน
นี่ครับ มันจะไม่กินเท่าไหร่
ชอบกินหญ้าแห้งๆกินแล้วท้องมันจะไม่อืด
อ๋อ ชอบเล็มชอบอะไรมันรู้ตัวใช่ไหม
ใช่มันก็รู้ตัวของมันอยู่
อืม ป้าน้อยตลาดนัดบ้านเราตลาดนัดแพะนี่ตกลงเราจะมีกันเดือนละครั้งหรือว่ายังไง
ถ้า นี่มันหลายเดือนแล้วนะมันแพะโตไม่ทันแต่ แต่ว่า
แพะโตไม่ทันแต่ว่ามีมีเขาติดต่อมาอยู่ใช่ไหม
แต่ว่าเขาโทรเข้ามาอยู่เขาโทรเข้ามาอยู่ว่ามีแพะจะปล่อยไหม
อ๋อ
ไอ้เราก็บอกว่าโอ๊ยมันยังเล็กอยู่
อืม อืม
มันยังไม่ถึงยี่สิบกิโลก็เลยบอกว่า
ป้าน้อยเดินไหม อ๋อ เรา
ประมาณสิบกิโลมันจะไปได้เงินที่ไหนเลยบอกว่าเออ
เออ แล้ว
ได้ขายกัน
แสดงว่าบ้านเราก็ยังมีตลาดรองรับจริงใช่ไหมป้าน้อย
มีมีมี
อืม
มี
ก็ถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเลยเนาะ
อืม
อำเภออื่นเขาก็อยากมีเหมือนเราอะทำไง
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เลี้ยงกันเยอะแล้วนะ
อืม
เขาก็เลี้ยงกันเยอะแล้ว
เอ่อล่าสุดนี่เดือนที่แล้วเนี่ยก็คือตั้งแต่เที่ยว เที่ยวอยู่ผาสามยอดใช่ไหมป้าน้อยราคาเท่าไหร่นะตอนนั้น
ช่วงช่วง
ร้อยสามห้าไหม
ล่าสุดนี้ร้อยสามสิบห้าบาท
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเลยยี่สิบโลก็ร้อยยี่สิบ
อืม
อืม
ถ้าต่ำกว่านี้มันมันน่าขายไหมป้าน้อยหรือว่าเราอยู่ได้ไหม
อย่าให้ต่ำกว่าร้อยได้อยู่ได้
อืม
ใช่แถวภาคกลางสมัยก่อนเขาบอกว่าต่ำกว่าโลแต่สมัยก่อนฉันขายแค่
หกสิบเจ็ดสิบ
อ่าใช่เศรษฐกิจมันไม่เหมือนเดิมก็บอกว่า
อืม
ไปโน่นแล้วเดี๋ยว
อืม
ไล่เข้าเข้ามา
บรรยากาศฟาร์มแพะป้าน้อยนะครับบ้านเอราวัณ สำหรับพื้นที่ดีๆอย่างนี้นะครับ ไร่ทุ่งป้าน้อยบอกว่ามีพื้นที่นี่ทั้งหมดนี่กว่าห้าไร่นะครับ บนพื้นที่ที่เลี้ยงแพะกว่าแปดสิบตัว ก็เป็นแปลงอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วสำหรับ แพะเนื้อของป้าน้อย
เข้าไปในตะข่ายหมดแล้ว
อืม